ใครอ่ะ ทำไหม
สนามที่เจ็ด
ทำเมื่อไหร่อ่ะ
ประเภทหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี แมตช์ที่ ห้าสิบห้า
โอ้
ยานิชารีพันธ จากสมาคมกีฬากรุงเก่า และพัฒนันเทียนภาพรโชคจากทริปเปิลวี กับกันนชาสาบรามจากเกตไทยแลนด์ badminton อะคาเดมี่ และนริศราพุ่มสิริจาก ซี เอส เอส ผู้ตัดสินคุณสมภพหวนศักดิ์ศรี ผู้กำกับการส่งลูกคุณยานชาจิตอารี
การแข่งขันระหว่างการดุลยพงษ์และณัฏฐ์วรินสมานราษฎร์บ้านทองหยอดด้านขวา กับจิตตินันท์เกศสุวรรณจังหวัดลำปางและแจมฤทัยชูแสงทีมไทยแลนด์ด้านซ้าย การดุลยพงษ์ส่งให้แจมฤทัยชูแสง ศูนย์เท่า เล่นได้
เซตที่หนึ่งนะครับสองหนึ่งนะครับฟานฟานกิกกี้นำอยู่นะครับ สองเท่า สามสอง
คู่ต่อไปในสนามที่ แปด หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี แมตช์ที่ห้าสิบหก
สี่สอง
ยารามณีคุดิจากศูนย์ฝึก badminton เชียงใหม่ และลมิดาหวังสงวนกิจจาก เอส ซี จี badminton อะคาเดมี่ กับจันทรัตน์บรรดากุลจากยูนิตี้แอนด์ดวิง
เอามาไว้นี่
และแพรพลอยสุทธิวรยานนท์จากวันเปอร์เซ็นต์ badminton ผู้ตัดสินคุณกิตตินพิมพยานนท์ ผู้กำกับการส่งลูกคุณรณพรวราโพ
สามสี่ ห้าสาม ฟานฟาน-กีกี้นำอยู่นะ
ขอให้นักกีฬาประเภทชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีทุกคนนะคะ ไปเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวด้วยค่ะ
สี่ห้า
นักกีฬาชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ขอให้ไปเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ
หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด แปดห้า fanfan เสิร์ฟนะครับ ตอนนี้นำอยู่แปดต่อห้าครับ อืม หกแปด อืม เจ็ดแปด เก้าเจ็ด สิบเจ็ด แปดสิบ สิบเอ็ดแปด พักครึ่งเซตที่หนึ่งนะครับ
สนามหกยี่สิบวินาทีสนามหกยี่สิบวินาที
สิบเอ็ดแปด fanfan เสิร์ฟ
แปดเล่นได้
สิบสองแปด
เหนื่อยแล้วอ่ะ
สิบสามแปด fanfan เสิร์ฟต่อครับ สิบสี่แปด สิบห้าแปด สิบหกแปด อืม สิบเจ็ดแปด ตกมือ โอ้ย เก้าสิบเจ็ด
ต่อไปต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันทั้งวัน
สิบแปดเก้า
ทั้งวัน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  ทั้งวันทั้งวัน ทั้งวันทั้งวัน
สิบเก้าเก้า สิบสิบเก้า ยี่สิบสิบ game point นะครับ fanfan กับกิกี้ขึ้น
คู่ต่อไปในสนามที่สี่
game point นะครับเซตที่หนึ่ง
ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีแมตช์ที่ สี่สิบเก้า ปณวัฒน์วงศ์ประสานจากอันเอกและอนาวินหยางพิงจากเจทีอะคาเดมี่
สิบเอ็ดยี่สิบ
กับธเนศตันติสราพรและนิเวศตันติสราพรจากยูนิตี้แอนด์รวิน ผู้ตัดสินคุณสุเทพพินโยสวัสกุล ผู้กำกับการส่งลูกคุณชินภัทรลิมกุล
สิบสองยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดสิบสองนะครับเซตที่หนึ่งนะครับ fanfan กับกิกี้ชนะไปก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับ รอบสิบหกนะครับ อันนี้จะเป็นสนามที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะครับ นี่จะเป็นรายการโตโยต้า badminton เยาวชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะ
มันเป็นยกแรกเนี่ย นอนเช้ากันอ่ะ ตื่นตื่นบ่ายสองสี่คืนวันที่กลับไปวันที่กลับไปนอนแล้วนะ
กำลังจะเริ่มเซตที่สองนะครับ fanfan กับกิกี้ย้ายฝั่งมาด้านใกล้กล้องแล้วนะครับ
ห้าเมษาหกเก้า แต่ตอนเนี้ยเออตอนนี้แล้วกลับมาเป็นเลยวันแรกนะเป็นไมเกรนนอนวันที่สองที่นี่ผื่นขึ้นเนี่ย สามคืนสี่วัน นอนไปกินห้องนอนห้องมืดกินข้าวก็กินในห้องไม่ไปไหนเลยแล้วก็วิ่ง ก็ไปหาหมอก็แบบ
เซตที่สองนะครับศูนย์เท่า กิกี้เป็นผู้เสิร์ฟนะครับ
มันมันมันไล่แล้วใช่แล้วมันไล่แล้วมันลงไปขา เหมือนที่มันเกาใช่ป่ะแต่เนี้ยมันมันเกาปุ๊บเออมันออกทั้งคืนเลย หมอผื่นเนี่ย
หนึ่งศูนย์
ขึ้นเลยอ่ะคือแบบ สี่วันอ่ะตอนแรกหมอกะไม่ให้พี่นอนหมอแต่ตอนแรก แล้วไม่มีคนดูแล ดูแลหมอออกไม่มาซ้อมเลยไม่มีใคร ก็แบบแขนเนี่ย
อืม อีกที อืม
สวย
ไปไหนลูก
สองศูนย์
วันนี้อยู่กับแม่ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าพาไปแบงค์ไปทำบัตรประชาชน
อ๋อ
พร้อมกันเลย
ถึงว่าแล้วพี่กั๊กน่า
แม่เห็นใครคะ
มีรุ่นพี่ของพี่เฟิร์นพี่เฟิร์น เริ่มจากพี่เฟิร์นสมัย สิบเก้าอ่ะที่เป็นแบบแชมป์คู่ผสม
สามศูนย์
พี่เฟิร์น
ฟานฟาน-กีกี้นำอยู่นะครับ แข่งครับแข่งไม่ใช่ซ้อมนะ รายการโตโยต้าชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ กีกี้เสิร์ฟนะครับ สี่ศูนย์
อืม
กีกี้เสิร์ฟต่อนะครับ ห้าศูนย์
อ๋อ
หกศูนย์
ดูแม่น้ำของเขา
นอนตาไม่หลับด้วยนะแม่
หนองเขามั่นใจเขามั่นใจจังเลย
มันก็หยอก
ดี
คู่ต่อไปในสนามที่ห้าชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีแมตช์ที่ห้าสิบ
หนึ่งหก
กฤษกรชัยกีวงศ์จากทีไทยแลนด์และระพีพงษ์เที่ยงพิมลจากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานี กับธีรวิทย์แคนจานจากยังบัตรค่ะและภูรินัทสิริไพพันธ์จากเจ
เจ็ด หนึ่ง
พี อะคาเดมี่ผู้ตัดสินคุณนเรศเดชมุตผู้กำกับการส่งลูกคุณรัตน์กมลเหล่าไทย
สองเจ็ด
ใจเย็นลูก โอเคโอเค อดทนนะอดทน
สามเจ็ด
ไม้แขวนเหรอคะ อุ้ย อุ้ย
กีกี้ไหมค่ะเอ็นขานะ โอ้ สี่เจ็ด เย็บพร
อดทนนะลูกอดทนนะ
อีกที อีกทีสิโอ้ยกว่าแล้ว
เออ
แปดสี่
ก่อนลูก นี่ไงมีมี
อ๋อดูจอ
อืม
สนิทกันนะน่ะสนิทกันนะน่ะสนิทกันนะน่ะ
ห้าแปด
โสระยามาเรียนแล้วชื่อชื่ออะไรพี่ออย พี่ออย อ๋อเหรอ
fanfan กับกีกี้นำอยู่นะ
สนิทกันนะน่ะสนิทกันนะน่ะ
โอ้ หกแปด
ทำร้ายร่างกาย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอดทนอดทน ฮะ
อืมนี่แหละ เก้าหก
สรุปชื่อจริงแค่การแต่ ไม่แค่ชื่อจริงอย่างเดียวเหรอแม่
มันมันมันพิมพ์ไม่ได้ลูกมันพิมพ์ต่อไม่ได้มันได้แค่นั้นชื่อจริง
ชื่อจริงการคำเดียว
อืม
ตอนแรกแบบ
สิบ
นัดที่แล้วมาติดตามนางเอกแล้วแบบเขาบอก
หก
ไม่ใช่นางเอกเพราะว่านางงาม
เออเออใช่นางงามนางงาม เหมือนได้ตำแหน่ง
เออได้ตำแหน่ง
เฮ้ยระวัง โอ้
ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่
เจ็ด
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆอดทนลูก
สิบ
อดทนนะลูกอดทนนะ
เฮ้ยเออ เอออีกที่เออนั่นแหละ
เออ
สิบเอ็ดเจ็ด
พี่ออยเซฟผ่าน
พักครึ่งเซตที่สอง
นี่นามสกุลอะไรเนี่ย ชื่อผู้ชาย
ซิเวอร์ ฟันฟัน เกือบโดนแล้วเกือบโดนใบแดง
คู่ต่อไปในสนามที่หนึ่งชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีแมตช์ที่ห้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ด เจ็ด ฟานฟานกับกิกกี้นำอยู่นะครับกิกกี้เป็นผู้เสิร์ฟ
ธนเดช กิจมาลัยจาก Unity and Loving และอัครินทร์ องค์วิสิตจาก เอ็น พี นครสวรรค์ กับณัฐวัฒน์ อู่ทองทรัพย์จากเดมิเรต badminton และพีรพงษ์ ยศบุญเรืองจากสปิริตแพรมณีคง ผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติ กุลากุล ผู้กำกับการส่งลูกคุณธีรพลแสงทอง
อ๋อ
เฮ้ยฟานไม่เอา
เออ
อืม
เอาออกเหรอ
ออกออก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แปดสิบเอ็ด
ดีแล้วดีแล้วอดทนลูก อดทนนะลูกอดทนนะ
อืม สิบสองแปด
แม่ไม่ชมหลุยกับพงเลย
ฟานฟานเสิร์ฟ
ดีตีดีทั้งคู่ลูกตีดีทั้งคู่วันเนี้ยใจมาล้วนๆแล้วได้ใจเนี่ย
อืม สิบสามแปด Watching in Philippines, right? On nine we will go to Manila, Philippines.
โอ้ย
สิบสี่แปด
สิบสี่แปด
ไม่ได้ได้ง่ายๆเลย
อืม อดทนนะลูก
อันนี้น่าสอง
สิบห้าแปด
งั้นลูกนี้นะปังตีไปทางขวา เอียงไปทางซ้ายเดี๋ยวจะดี แรกๆเด็กผู้ชายแข่งกัน ผู้ชายตลอด ทะเลาะกัน
สู้ลูก
สิบหกแปด
ดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว สู้นะสู้นะ
อืม เก้าสิบหก
มีข่าวนะคะ มีคนเขาบอกว่า เนี่ย ปีหน้า เราจะเลิกคู่กันฟาง คู่ใบหยกทำไมถึงพูดอย่างนั้น
เปลี่ยนทรง
เออมี
สิบเจ็ดเก้า
สิบเจ็ดเก้า
แม่อ้อมมานั่งตรงนี้ คือถามว่าแม่อ้อมคิดว่าจะเป็นแบบนี้ไหม เออ
สิบแปด
ก็บอกแล้ว
เก้า
ไม่ได้คิดจะเลิกหรือไม่ได้คิดจะถอยไป ใช่ถูกต้องคืออ้อมบอกว่าแม่อ้อม ถูกป้าอ้อมเคยพูดเหรอได้ยินตอนไหนอะพี่ไม่เคยพูดสักนิดนึงเลยนะพี่ไม่เคยจะอะไรเลยนะ อืม
อืม สิบเก้าเก้า
ตอนนั้นถ้าอยู่ได้มาโตเขาคือเขาพูดไม่ค่อย สิ่งที่ผ่านมาก็คือว่า
อืม
อืม สิบสิบเก้า
บอกเลย
สิบเก้า
หนูเลยว่าแม่สีแป๊บนึง โทรโทรหาโทรหา
อืม ยี่สิบ สิบ แมตช์พอยต์ครับ fanfan กับกิกกี้ขึ้นแมตช์พอยต์นะ
อืม
อืม สิบเอ็ดยี่สิบ
ใช่ อ๋อไม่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 ได้คิดจะไม่ได้คิดจะอะไรเลยแม่น้ำใครอยากจะพูดอะไร
อืม
ใครจะพูดอะไร
สิบสองยี่สิบ
ใครจะพูดอะไรก็พูดไปตราบใดที่ยังไม่ได้ออกจากปากกูไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้น อืม เรื่องเจ้ากับ อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดสิบสองครับเจ็ดจบเซตที่สองนะครับ fanfan กับกีกี้ชนะสองต่อศูนย์เซตครับ
แก้แข่งขันการหลุดโลกลงและ natwarinfanfan
ผ่านเข้าสู่รอบแปดนะครับ ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่เก้า fanfan กับกีกี้จะบินไป กรุงมะนิลานะครับ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ไปทำการแข่งขัน รายการ badminton ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ตามเชียร์ด้วยนะครับ
พี่ก็ไปดูของอีเกียไว้ซื้อเมื่อวานซื้อไม่ทัน
เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ซื้อหลายอย่างเลยค่ะ
ที่ติดตามชมfanfan กับกีกี้นะครับ
คู่ต่อไปในสนามที่ หกชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีหญิงที่
หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้าปีนะครับ
ห้าสิบสาม
แต่เมื่อวานได้อะไร
ธีรธิกรรัตนวิชัยจากอันอี
ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
และภูรินัทมณีเย็นจากยูนิแมท
สวัสดีครับ
กับณัฐสิทธิ์ราชดอนศาสตร์และปริญญาพุทธิไพศกุลจาก